ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้ปักธงชัย ราชสีมา ใครแขกไปใครมานะครับ ใครแวะมาที่นครราชสีมา ก็อย่าลืมแวะมาที่ปักธงชัยนะครับ ปักธงชัยมีอะไรดีๆ มากมายเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเปี่ยมสุขนะครับ มีตุ๊กตาน่ารักมากก็คือถนน 304 นะฮะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อ่านว่าเลข 304 นะครับ กลับไปกลับมาเพราะว่ากล้องมันกลับหน้านะครับ แต่ว่าถึงกล้องจะกลับหน้าแต่ยังไง หน้าตาเรายังก็ดีเหมือนเดิมเลยนะครับท่านใครที่มาปักธงชัย ก็อย่าลืมแวะเลยนะครับแถวนี้มีอะไรดีๆ เยอะเลยนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือ มีชายหน้าตาดีคนหนึ่งรอท่านอยู่นะครับว่างๆก็แวะมาเยี่ยมกันนะครับ ปักธงชัยยินดีต้อนรับทุกคนครับท่าน อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ขอให้ทุกคนทุกท่านสนุกกับงานสำราญกับชีวิตกันนะครับว่างๆก็แวะมาเยี่ยมกันนะครับ สวัสดีครับ อันนี้คือกาแฟ 304 นะครับ ติดกับถนน 304 มีพี่ยีราฟยิงฟันรออยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอ้าวเก้าอี้ฟักทองนะครับพัมกิน ก็เหมาะสำหรับฮาโลวีนนะฮะ อันนี้พี่ม้าลายน่าจะเป็นยีราฟม้าลายนี่เออน่ารักมากอ้าวแกะแดง แถวนี้มีไม่มีแกะขาวแกะดำนะครับแถวนี้มีแกะแดงดูสิมีมุมให้เข้าไปหลบลมฝนได้ด้วยนะครับ ใครต้องการที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ยังยินดีต้อนรับกับทุกคนนะครับ นี่คือโอ้โหตรงนี้คืออะไรเอ่ยตายแล้วพี่มนุษย์ต่างดาวตาเดียว ยิ้มปากเบี้ยวเลยเชียวแต่น่ารักมากนะครับ โอ้โหนี่คือตายแล้วอะไรนี่เอ่ยตูดแกะโอ้ยแพะเอ้ยแกะหรือแพะเนี่ยเออเมื่อไหร่น่าจะเป็นแกะดูสิทุกคนยิ้มเลยนะครับ ยิ้มต้อนรับกับทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปักธงชัยแถวนี้มีแต่ความสุขครับท่านบรรยากาศน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่เปี่ยมสุขปักธงชัยนะครับ ก็บรรยากาศของร้านตอนเช้านะครับ ก็ดูร่มรื่นสะอาดตานะครับ มีต้นโอ้ยดอกไม้นี่เขาเรียกจำปาลาวนะครับ หรือลีลาวดีนะครับ สวยงามนะครับ มีพี่หมีเฝ้าร้านแล้วก็แม่วัวนมนะครับคอยต้อนรับอย่างน่ารักเลยนะครับ โอ้พี่หมีเป็นรปภใครเห็นหมีบ้างยกมือขึ้นเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ มีนกแก้วมาขอด้วย ก่อนหน้านี้ บริเวณแถวนี้เคยบูมนะครับ เป็นบูมถึงขั้นว่าจะเป็นเมืองใหม่กันเลยทีเดียว แต่ว่าสุดท้ายก็ยังเงียบเหงาซบเซาอยู่นะครับ แต่คงไม่นานชีพจรต่างๆ ก็คงจะกลับคืนมานะครับ เพราะว่า มาตรงนี้ พี่หมีคุมนะครับ ใครเห็นหมี ยกมือขึ้นนะครับ อันนี้มีสองหมีเลยนะครับ <laughs> หมีควาย หมีควาย และน้องหมีน่ารักหมีพูห์หรือเปล่าโอ้ยตาน่ารักมากๆเลยนะครับ หนูใส่ชุด ต้อนรับพนักงานต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี้หมีควายแน่ๆเช้านี้ที่ปักธงชัย บรรยากาศเป็นไปด้วยความน่ารักนะครับแม่ค้าขายไก่ย่างหมูปิ้งอย่างมีความสุขนะครับ หน้าร้านสะดวกซื้อก็เห็นแล้วลมหายใจของทุกคน เป็นไปด้วยความรอยยิ้มนะครับ สะดวกสบาย ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ